เข้าสู่ฤดูฝน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วปลาที่เราปล่อยก็ออกไปกับธรรมชาติ เราจะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนำปลาธรรมชาติกลับมาเลี้ยงในบ่อซีเมนต์โดยการตักปลาลูกคอกหรือว่าลูกปลาช่อนไปเลี้ยงในบ่อซีเมนต์จะรอดหรือเปล่ามาดูกันเลยนะครับ มาแล้วครับ วันนี้เกษตรวันหยุดภานุจะพามาเลี้ยงปลาช่อนในบ่อซีเมนต์หลังจากที่เราตักได้ลูกปลาช่อนมาแล้วเป็นลูกปลาช่อนจากบ่อธรรมชาติแข็งแรงดีวันนี้เกษตรวันหยุดภานุจะพามาเลี้ยงในบ่อซีเมนต์ขั้นตอนการเตรียมบ่อก็ไม่ยุ่งยากเราใส่น้ำประมาณ สามสิบ เซนติเมตรบ่อที่ใช้เลี้ยงเป็นบ่อขนาด สอง เมตรคูณ สี่ เมตรใส่พืชน้ำไว้เรียบร้อยนำลูกปลาไปปรับอุณหภูมิก่อนเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมพืชน้ำก็คือผักตบชวาไปใส่ในบ่อจะช่วยปรับอุณหภูมิน้ำและทำให้น้ำเราไม่เน่าเสียเป็นที่หลบซ่อนให้ลูกปลาช่อนหลบซ่อนตัวนำมาล้างให้สะอาดเก็บหอยเก็บเศษใบที่เน่าเสียออกก่อนผักตบชวาก็จะช่วยให้น้ำไม่เน่าเสียล้างทำความสะอาดก่อนเอาไปลงบ่อล้างเสร็จแล้วก็เอาไปโยนลงในบ่อได้เลยเป็นเม็ดเล็กๆก็คือบ่อเลี้ยงไข่ผำของเรามาเลี้ยงลูกปลาช่อนอนุบาลไว้ก่อนลูกปลาช่อนปรับอุณหภูมิได้แล้วเราก็จะค่อยๆตะแคงถังลงเพื่อให้น้ำเข้าไปให้ลูกปลาช่อนลอยออกมาเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ลูกปลาช่อนน็อกน้ำพอได้น้ำใหม่เขาก็จะรีบลอยตัวออกมาทันทีปลาช่อนชุดนี้ยังเล็กอยู่ยังเป็นสีแดงๆนะครับแข็งแรงดีทุกตัวจะเอามาลองเลี้ยงในบ่อซีเมนต์ดูว่าจะรอดหรือไม่รอดอาหารเราก็จะใช้อาหารลูกปลาดุกเล็กเสริมด้วยไข่ไก่ห้าฟองและหอยเชอรี่สีทองเราจะปล่อยลูกปลาไม่ให้กินอาหารก่อนก็จะไปทำอาหารไว้รอให้ลูกปลาแข็งแรงชินกับน้ำในบ่อซีเมนต์ก่อนจะมาให้อาหารในวันต่อไปวันนี้เกษตรวันหยุดภานุพามาทดลองเลี้ยงในบ่อซีเมนต์ดูว่าจะรอดหรือไม่รอดลูกปลาช่อนชุดนี้ไม่ต่ำกว่าพันตัวแน่นอนแข็งแรงดีมากผ่านไป สองถึงสาม ชั่วโมงลูกปลาช่อนก็ยังลอยตัวแข็งแรงไปรอบบ่อได้ดีเพื่อนที่สนใจอยากทดลองเลี้ยงก็ไปเลาะหาถุงลูกปลาช่อนดูนะครับหาจากแหล่งน้ำธรรมชาติไม่ต้องไปซื้อพันธุ์ปลาการลดต้นทุนในการซื้อปลามาเลี้ยงจากที่เกษตรวันหยุดภานุลงทุนซื้อปลาตะเพียนทุกปลาแล้วนะครับกำลังจะได้เก็บผลผลิตน้ำมาท่วมให้ปลาออกไปสู่ธรรมชาติอันนี้ก็เลยเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนำปลาธรรมชาติกลับมาเลี้ยงในบ่อซีเมนต์เป็นการลดต้นทุนส่วนอาหารลูกปลาเราก็จะทำเองนะครับใช้วัตถุดิบที่มีในสวนเราทำยังไงก็ได้เลี้ยงปลาให้โตไวแล้วก็ลดต้นทุนการทำอาหารปลาสำหรับวันนี้เราก็จะปล่อยลูกปลาไว้ก่อนยังไม่ให้อาหารรอติดตามชมในตอนต่อไป และมาดูพัฒนาการของลูกปลาช่อนว่าจะเจริญเติบโตมากน้อยแค่ไหนจะประสบความสำเร็จหรือไม่ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เกษตรวันหยุดภานุนะครับสำหรับวันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้องลาไปก่อนขอบคุณครับ สวัสดีครับ